สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกประเด็นสำคัญ จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมานะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่ค่อนข้างตึงเครียดในยุโรปเหนือมาคุยกันค่ะ คือมีเครื่องบินรบของรัสเซียถึง 3 ลำเลยนะคะ ที่บินลึกเข้ามาในน่านฟ้าของเอสโตเนีย ซึ่งเป็นสมาชิก NATO แถวแถวอ่าวฟินแลนด์ เราจะมาดูกันค่ะว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วมันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
ครับ สวัสดีครับ ก็คือเหตุการณ์เนี้ยเกิดเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2025 ที่ผ่านมา เป็นเครื่องบินมิก 31 ของรัสเซีย 3 ลำเลยนะครับ ที่ตรวจจับได้ว่าละเมิดน่านฟ้าเอสโตเนียเข้าไป
ค่ะ ใกล้ๆกับเกาะไวน์ลูใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เกาะแวนลู เราก็จะมาดูข้อมูลจากหลาย ๆ ด้านกันว่ารายละเอียดจริง ๆ เป็นยังไง ปฏิกิริยาจากแต่ละฝ่าย ทั้งเอสโตเนีย NATO รัสเซียเอง แล้วก็นัยยะสำคัญเบื้องหลังคืออะไร
ก็น่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับผม คือเหตุการณ์เนี้ยอย่างที่เกริ่นไป มันไม่ใช่แค่ข่าวเครื่องบินบินผ่านธรรมดานะครับ แต่มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง ในสถานการณ์ความมั่นคงแถบนั้นที่มันก็เปราะบางอยู่แล้ว
ค่ะ
เราจะมาวิเคราะห์กันว่าทำไมเรื่องนี้ถึงดูร้ายแรง แล้วมันไปกระทบภาพรวมความสัมพันธ์รัสเซีย NATO ยังไงบ้าง
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มลงรายละเอียดกันเลยนะคะ เหตุการณ์นี้คือช่วงบ่ายวันที่ 19 กันยาใช่ไหมคะ มิก 31 3 ลำบินเข้ามาแถวเกาะแวนลูในอ่าวฟินแลนด์
ครับผม
แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้มันดูน่ากังวลมากๆเลย คือพฤติกรรมของเครื่องบินรัสเซียกลุ่มนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมาก
ข้อมูลบอกว่าไม่มีการยื่นแผนการบินหรือ flight plan อะไรเลย
ครับ ตามกฎสากลคือต้องยื่น แต่เขาไม่ยื่นมา
แล้วก็ยังปิดเขาเรียกว่า transponder เครื่องส่งสัญญาณอัตโนมัติ
ใช่ครับ ปิด transponders เลย ซึ่งปกติมันต้องเปิดไว้เพื่อระบุตัวตน แล้วก็ป้องกันการชนกันด้วย
ค่ะ แล้วที่สำคัญคือไม่มีการติดต่อสื่อสารอะไรกับหอบังคับการบินของเอสโตเนียเลย ทั้งพลเรือนทั้งทหาร
ไม่เลยครับ เงียบสนิท แล้วก็จุดที่นักวิเคราะห์เขาให้ความสำคัญเป็นพิเศษเลยนะครับ ที่ทำให้เรื่องนี้มันดูร้ายแรงขึ้นมาทันที ก็คือระยะเวลา
ระยะเวลาที่อยู่ในน่านฟ้า
ครับผม ระยะเวลาที่เครื่องบินรัสเซียเนี่ยอยู่ในน่านฟ้าของเอสโตเนีย มันนานถึง 12 นาที
โห 12 นาที นี่ไม่ใช่นิดเดียวนะคะ
ไม่ใช่แค่เฉียวๆวินาที 2 วินาทีที่อาจจะบอกว่าหลงทางหรือผิดพลาดทางเทคนิคได้
ค่ะ
แต่ 12 นาทีเนี่ยมันนานพอสมควร การอยู่ในน่านฟ้าคนอื่นนานขนาดนี้ โดยไม่สื่อสาร ปิดบังตัวตน มันบ่งชี้ชัดเจนครับว่าไม่น่าจะบังเอิญ
12 นาทีถือว่านานมากจริง ๆ ค่ะสำหรับการละเมิดน่านฟ้า มันนานพอที่จะทำให้เกิดคำถามเยอะแยะเลยว่า จริง ๆ แล้วต้องการอะไรกันแน่
ถูกต้องครับ คือ 12 นาทีเนี่ย ในทางทหารมันมากพอที่จะทดสอบ เขาเรียกว่าวงจรการตัดสินใจทั้งหมด decision cycle ของระบบป้องกันภัยทางอากาศเลยนะ
อ๋อ ไม่ใช่แค่ว่าตรวจจับเร็วไหม
ไม่ใช่แค่นั้นครับ มันรวมไปถึงการประเมินสถานการณ์ การยืนยันว่าเป็นภัยคุกคามจริงไหม การตัดสินใจว่าจะส่งเครื่องบินขึ้นไปสกัดกั้นหรือเปล่า การประสานงานระหว่างหน่วยงานต่างๆ ทั้งทหารการเมือง
ค่ะ
คือการละเมิดที่มันยืดเยื้อแบบนี้ มันสร้างแรงกดดันที่ต่างไปจากการเผชิญหน้าระยะสั้น ๆ เลยครับ
ซึ่งแน่นอนนะทางเอสโตเนียเขาก็คงไม่ปล่อยผ่านง่ายๆ ปฏิกิริยาเขาเป็นยังไงบ้างคะ เห็นว่าออกมาตอบโต้ทันทีแล้วก็ค่อนข้างรุนแรงด้วย
ครับ รุนแรงทีเดียว นายกรัฐมนตรีเอสโตเนียออกมาประณามเลย ใช้คำว่าไม่เคยปรากฏมาก่อน คือ unprecedented แล้วก็บอกว่าเป็นการกระทำที่อุกอาจ ท้าทายมาก หรือ brazen
อืม brazen
ครับ แล้วก็ย้ำว่านี่เป็นการกระทำที่จงใจ แล้วก็เหมือนกับเป็นการทดสอบเส้นแบ่งของ NATO ชัดๆ เลย
แล้วในทางปฏิบัตินอกจากการประณามแล้ว เขาทำอะไรอีกบ้างคะ เห็นว่ามีการเรียกทูตรัสเซียเข้าพบด้วย
ใช่ครับทางการทูตนี่เร็วมาก มีการเรียกนักการทูตระดับสูงของรัสเซียที่กรุงทัลลินเข้าพบเลย เพื่อยื่นหนังสือประท้วงเป็นทางการ แล้วก็เตือนถึงผลกระทบ
ค่ะ
แต่ว่าจุดที่สำคัญที่สุดแล้วก็แสดงว่าเขากังวลจริงๆเนี่ยคือการที่เอสโตเนียตัดสินใจใช้กลไกของ NATO
อ๋อ อันนี้คือที่มาของมาตรา4
ถูกต้องครับ เขาตัดสินใจร้องขอให้มีการปรึกษาหารือฉุกเฉินภายใต้มาตรา 4 ของสนธิสัญญาวอชิงตันเลย
การใช้มาตรา4นี่ปกติเขาใช้กันบ่อยไหมคะ หรือว่าต้องเป็นเรื่องใหญ่จริง ๆ
ถือเป็นก้าวที่สำคัญมากครับ ไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นบ่อยๆเลย คือมาตรา 4 เนี่ยมันเปิดทางให้สมาชิก NATO ชาติไหนก็ตาม ที่รู้สึกว่าบูรณภาพแห่งดินแดน หรือเอกราชทางการเมือง หรือความมั่นคงของตัวเองเนี่ยถูกคุกคาม สามารถเรียกให้พันธมิตรทั้งหมดมาประชุมหารือกันได้
อ๋อค่ะ
การที่เอสโตเนียร้องขอใช้มาตรานี้ มันก็เป็นการส่งสัญญาณว่าเขามองว่าเหตุการณ์มิก 31 เนี่ยเป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงจริง ๆ ต่อความมั่นคงของเขาเอง แล้วก็อาจจะกระทบต่อพันธมิตร NATO ทั้งหมดด้วย
และทาง NATO เขาตอบสนองยังไงบ้างคะ กับการร้องขอตามมาตรา4นี้
NATO ก็ตอบสนองทันทีครับ มีการจัดประชุมที่เรียกว่า สภาแอตแลนติกเหนือ North Atlantic Council NAC ซึ่งเป็นองค์กรตัดสินใจหลักของ NATO ขึ้นมาเป็นการฉุกเฉินเลย
ค่ะ
วาระหลักๆก็คือมาประเมินสถานการณ์ ผลกระทบ แล้วก็ดูว่าจะตอบสนองยังไงได้บ้าง ซึ่งผลเบื้องต้นที่ออกมาก็คือ การยืนยันว่า NATO เนี่ยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับเอสโตเนียนะ แล้วก็กำลังพิจารณามาตรการที่เป็นรูปธรรม เพื่อเสริมความมั่นคงในภูมิภาคนี้
มาตรการที่เป็นรูปธรรมนี่พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะว่าอาจจะเป็นอะไรได้บ้าง
ก็อาจจะเป็นอย่างเช่น การเสริมกำลังภารกิจลาดตระเวนทางอากาศในแถบบอลติก หรือ Baltic Air Policing ที่ NATO ทำอยู่แล้ว ให้เข้มข้นขึ้น
อ๋อ ที่มีเครื่องบินผลัดเปลี่ยนกันมาช่วยดูแลนั่นเหรอคะ
ใช่ครับ อาจจะส่งเครื่องบินสอดแนม หรือเฝ้าระวังเข้ามาในพื้นที่เพิ่มเติม มีการทบทวนปรับปรุงระบบแจ้งเตือนภัยล่วงหน้า หรืออาจจะเพิ่มความถี่เพิ่มขนาดของการซ้อมรบร่วมในแถบบอลติก หรือทะเลเหนือ เพื่อเป็นการแสดงความพร้อม แล้วก็ป้องปรามไปด้วยในตัว
ทางโฆษก NATO ก็ออกมาแถลงย้ำจุดยืนด้วยใช่ไหมคะว่าพร้อมจะปกป้องชาติสมาชิก
ครับ ออกมาแถลงชัดเจนว่า NATO ยืนหยัดเคียงข้างเอสโตเนียเต็มที่ แล้วก็พร้อมใช้มาตรการที่จำเป็น เพื่อปกป้องความมั่นคงของสมาชิกทุกประเทศ เป็นการส่งสารกลับไปที่รัสเซียอย่างชัดเจนเหมือนกัน
แล้วทางฝั่งรัสเซียล่ะคะ เขาว่ายังไงกับเรื่องนี้มีคำอธิบายออกมาไหม
ก็ตามที่พอจะคาดเดาได้นะครับ คือกระทรวงกลาโหมรัสเซียออกมา ปฏิเสธข้อกล่าวหาเรื่องการละเมิดน่านฟ้าโดยเจตนา
ปฏิเสธเหรอคะ
ครับ คำแถลงของเขาบอกว่าเครื่องบินมิก 31 ทั้ง 3 ลำเนี่ยกำลังฝึกบินตามปกติ อยู่เหนือเขตน่านฟ้าสากลในอ่าวฟินแลนด์ ไม่ได้ล้ำเข้าไปในน่านฟ้าเอสโตเนียเลย
อ้าว แต่ข้อมูลเรดาร์ของเอสโตเนียกับ NATO บอกว่าเข้าไปต้อง 12 นาทีเลยนะคะ
ใช่ครับ คือคำชี้แจงของรัสเซียเนี่ยมันขัดแย้งกับข้อมูลทางเทคนิคของทั้งเอสโตเนียและ NATO อย่างสิ้นเชิงเลย ที่ยืนยันว่ามีการล่วงล้ำจริง แล้วก็นานด้วย
ค่ะ
การปฏิเสธแบบนี้มันก็ยิ่งทำให้เกิดคำถาม ว่าจริง ๆ แล้วต้องการอะไรกันแน่ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็เลยมองว่า ไม่น่าใช่เรื่องฝึกบินผิดพลาด แต่มันเป็นการกระทำที่มีนัยยะแฝงอยู่
แล้วในยะที่ว่านี่เขาวิเคราะห์กันว่ายังไงบ้างคะว่ารัสเซียกำลังทำอะไร
ก็มีความเป็นไปได้หลายอย่างครับ อย่างแรกที่ชัดๆ เลยก็คือการทดสอบระบบป้องกันภัยทางอากาศ แล้วก็การตอบสนองของ NATO ในพื้นที่บอลติก ซึ่งเป็นแนวหน้าสำคัญ
ทดสอบว่าเร็วแค่ไหน
ไม่ใช่แค่เร็วแค่ไหนครับ แต่รวมถึงประสิทธิภาพในการประสานงาน การตัดสินใจ ความเร็วในการส่งเครื่องบินขึ้นไปตอบโต้ในสถานการณ์ที่มันคลุมเครือ แล้วก็ยืดเยื้อแบบนี้ด้วย
อ๋อ ค่ะ
อีกความเป็นไปได้หนึ่งก็คือ อาจจะเป็นการส่งสัญญาณทางการเมือง
สัญญาณเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
อาจจะเชื่อมโยงกับสถานการณ์ในยูเครน หรืออาจจะเป็นการแสดงความไม่พอใจเรื่องการขยายตัวของ NATO โดยเฉพาะที่ฟินแลนด์กับสวีเดนเพิ่งเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่
ค่ะ
การแสดงกำลังทางทหารในพื้นที่ที่อ่อนไหวแบบนี้ มันก็เป็นวิธีส่งสารที่แข็งกร้าว โดยที่ไม่ต้องประกาศออกมาตรงๆนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วเรื่องนี้ก็ไม่ได้จบแค่ในระดับภูมิภาค หรือแค่ NATO กับรัสเซียใช่ไหมคะ เห็นว่าเอสโตเนียเอาเรื่องนี้ไปถึง UN ด้วย
ใช่ครับ เอสโตเนียยกระดับเรื่องนี้ไปสู่เวทีโลกเลย โดยร้องขอให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ หรือ UNSC เปิดประชุมฉุกเฉินเพื่อหารือเรื่องนี้โดยเฉพาะ
ประเด็นหลักที่เขาหยิบยกใน UNSC คืออะไรคะ
หลักๆ ก็คือการละเมิดอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดน ซึ่งเป็นหลักการพื้นฐานของกฎบัตร UN เลย และก็ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับสันติภาพเสถียรภาพในยุโรปเหนือ
แล้วบรรยากาศในที่ประชุมเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นไปตามคาดครับ ชาติตะวันตกอย่างสหรัฐ อังกฤษ ฝรั่งเศส และก็ชาติสมาชิก NATO อื่น ๆ ก็แสดงความกังวลอย่างมาก เรียกร้องให้รัสเซียหยุดพฤติกรรมยั่วยุ แล้วก็เคารพอธิปไตยของเอสโตเนีย
ส่วนรัสเซีย
ส่วนผู้แทนรัสเซียก็ใช้เวทีนี้ตอบโต้เหมือนกันครับ บอกว่าเป็นการตีความที่เกินจริง เป็นการสร้างเรื่องของเอสโตเนีย แล้วก็กล่าวหา NATO กลับว่าเป็นฝ่ายคุกคามความมั่นคงรัสเซียมาตลอด ด้วยการขยายอิทธิพลมาทางตะวันออก ก็เป็นวาทกรรมที่เราได้ยินบ่อยๆ
ค่ะ
การประชุม UNSC แบบนี้ ถึงแม้สุดท้ายอาจจะได้มีข้อมติอะไรออกมา เพราะรัสเซียมีอำนาจวีโต้ แต่ก็มีความสำคัญในเชิงสัญลักษณ์ แล้วก็เป็นการสร้างแรงกดดันทางด้านธุรกิจและระหว่างประเทศครับ
เมื่อมองภาพรวมทั้งหมดแล้ว ผลกระทบต่อภูมิภาคบอลติก ยุโรปเหนือจริง ๆ มันเป็นยังไงบ้างคะจากเหตุการณ์ครั้งนี้
ผลกระทบมีหลายมิติเลยครับ อย่างแรกที่ชัดที่สุดเลยก็คือความมั่นคงในกลุ่มประเทศบอลติกเอง ทั้งเอสโตเนีย ลัตเวีย ลิทัวเนีย ซึ่งอยู่ติดกับรัสเซียและเบลารุสเลยนะ
ค่ะ
เขาก็จะยิ่งรู้สึกถึงภัยคุกคามที่มันใกล้ตัวมากขึ้น เหตุการณ์นี้มันจะเป็นเหมือนตัวเร่งเลยครับ ที่ทำให้ประเทศเหล่านี้ต้องกลับมาทบทวนแผนป้องกันประเทศ งบประมาณกลาโหม ความพร้อมรบอย่างจริงจัง
แล้วก็คงจะขอการสนับสนุนจาก NATO เพิ่มขึ้น
แนวโน้มสูงมากครับ อาจจะขอการสนับสนุนมากขึ้นทั้งเรื่องการวางกำลังถาวร หรือการส่งกำลังพล ยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยเข้ามาประจำการหมุนเวียนกันไป
แล้วความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับ NATO ล่ะคะ
อันนี้ก็อย่างที่สองเลยคือ ความสัมพันธ์รัสเซีย NATO ซึ่งมันก็ตึงเครียดมากอยู่แล้ว ก็จะยิ่งแย่ลงไปอีก
ค่ะ
เหตุการณ์แบบนี้มันเพิ่มความไม่ไว้วางใจกัน แล้วที่อันตรายคือมันเพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดการคำนวณผิดพลาด หรือ miscalculation หรือเกิดอุบัติเหตุอะไรบางอย่าง ที่อาจจะลุกลามบานปลาย กลายเป็นการเผชิญหน้าทางทหารโดยตรงได้ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายไม่อยากให้เกิดที่สุด
ค่ะ และอย่างที่ 3 คือเรื่องเสถียรภาพโดยรวม
ครับ อย่างที่ 3 คือเสถียรภาพในยุโรปเหนือโดยรวม การที่รัสเซียมาแสดงแสนยานุภาพแบบนี้ มันก็สร้างความกังวลให้กับประเทศเพื่อนบ้านอื่น ๆ ด้วย โดยเฉพาะฟินแลนด์กับสวีเดน สมาชิกใหม่ NATO
ที่เพิ่งเข้ามาไม่นาน
ใช่ครับ ซึ่งเขาก็มีพรมแดนทางทะเลในทะเลบอลติกอ่าวฟินแลนด์ ติดของรัสเซียยาวเลย เหตุการณ์นี้มันก็เหมือนเป็นการย้ำเตือนถึงสภาพแวดล้อมความมั่นคงที่มันเปลี่ยนไปแล้ว แล้วก็ความจำเป็นที่ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับพฤติกรรมที่คาดเดาได้ยากของรัสเซีย
ฟังจากการวิเคราะห์ทั้งหมดเนี่ยมันชี้ไปทางเดียวกันเลยนะคะว่านี่ไม่น่าจะใช่ความผิดพลาดหรืออุบัติเหตุธรรมดาธรรมดา
ถูกต้องครับ แทบไม่มีผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงคนไหนเลย ที่เชื่อว่าเป็นความผิดพลาดทางเทคนิค หรือนักบินนำร่องผิดพลาด คือองค์ประกอบทุกอย่างมันดูสอดคล้องกันเกินไป ทั้งการเลือกใช้เครื่องบินมิก 31 ซึ่งเป็นเครื่องบินความเร็วสูง มีศักยภาพทั้งสอดแนมและโจมตี การปิดทรานสปอนเดอร์ การไม่ติดต่อสื่อสาร แล้วก็ที่สำคัญสุดคือไอ้ระยะเวลา 12 นาทีนั่นแหละครับ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้มันเป็นองค์ประกอบของสิ่งที่เขาเรียกว่าการส่งสัญญาณเชิงกลยุทธ์ หรือ strategic signaling
การส่งสัญญาณเชิงกลยุทธ์
ครับ เจตนาของมันก็อย่างที่คุยกันไปคือ อาจจะทดสอบขีดความสามารถในการตอบสนองของ NATO ไม่ใช่แค่ระบบเทคนิค แต่รวมถึงกระบวนการตัดสินใจทางการเมืองการทหาร ภายใต้แรงกดดันด้วย
ค่ะ
แล้วก็อาจจะเป็นการวัดความมุ่งมั่นหรือ resolve ของ NATO ว่าจะปกป้องสมาชิกที่อยู่แนวหน้าจริง ๆ จัง ๆ แค่ไหน แล้วก็อาจจะเป็นการส่งสารเตือนไปยังประเทศในภูมิภาคด้วย ว่าขีดความสามารถทางทหารของรัสเซียเนี่ยยังมีอยู่ แม้ว่าจะติดพันกับสงครามในยูเครนก็ตาม
แล้วทีนี้หลังจากนี้ไปเราพอจะคาดการณ์ได้ไหมคะว่าแนวโน้มการตอบสนองหรือการเสริมกำลังจากทั้งสองฝ่ายจะเป็นยังไงต่อ
ก็มีการคาดการณ์กันนะครับว่าทาง NATO อาจจะตอบสนองด้วยการเพิ่มความเข้มข้นของภารกิจ Baltic Air Policing ที่คุยกันไป
ค่ะ
อาจจะมีการส่งเครื่องบินรบที่ทันสมัยขึ้น เช่นเครื่องบินยุคที่ 4.5 หรือยุคที่ 5 จากชาติพันธมิตรหลักๆ อย่าง F-35 ของสหรัฐ หรือ Eurofighter ของเยอรมนี เข้ามาหมุนเวียนในพื้นที่มากขึ้น เพื่อแสดงศักยภาพทางเทคโนโลยีที่เหนือกว่า
เป็นการส่งสัญญาณกลับไป
ใช่ครับ แล้วก็การซ้อมรบร่วมทั้งทางอากาศ ทางเรือ ทางบก ในแถบบอลติกเนี่ย ก็น่าจะมีความถี่มากขึ้น หรือมีขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อเป็นการส่งสัญญาณยับยั้ง แล้วก็สร้างความมั่นใจให้สมาชิกในแนวหน้าด้วย
และทางเอสโตเนียเองล่ะคะนอกจากการพึ่ง NATO แล้วเขาจะทำอะไรเองเพิ่มไหมคะ
ส่วนเอสโตเนียเองก็มีแนวโน้มที่จะเร่งรัดการเสริมสร้างศักยภาพในการป้องกันตัวเองมากขึ้นครับ อาจจะมีการพิจารณาจัดหาระบบป้องกันภัยทางอากาศเพิ่มเติม โดยเฉพาะระบบที่มีระยะยิงไกลขึ้น หรือพวกระบบต่อต้านโดรน CUAS ซึ่งกำลังเป็นภัยคุกคามใหม่ที่สำคัญ
ค่ะบนนี้ก็เรื่องใหญ่
ครับ เราน่าจะเห็นการลงทุนด้านกลาโหมที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนเลยในเอสโตเนีย และรัฐบอลติกอื่นๆ ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ ซึ่งก็เป็นผลโดยตรงจากสภาพแวดล้อมความมั่นคงที่มันเปลี่ยนไปนี่แหละครับ
พอจะสรุปได้ไหมคะว่าเหตุการณ์มิก 31 ครั้งนี้มันบอกอะไรเราบ้าง
ครับ สรุปได้ว่าเหตุการณ์มิก 31 3 ลำ บินละเมิดน่านฟ้าเอสโตเนียนาน 12 นาทีเนี่ย มันเป็นเหตุการณ์ที่มีนัยสำคัญมากจริง ๆ ครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคการบิน หรือเรื่องการทหารเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่มันเป็นประเด็นทางการเมือง ความมั่นคงระหว่างประเทศที่ซับซ้อน การที่เรื่องนี้ถูกยกระดับไปถึงขั้นใช้มาตรา 4 ของ NATO แล้วก็ไปถึงการหารือใน UNSC เนี่ย มันสะท้อนให้เห็นถึงความร้ายแรง แล้วก็การตีความจากฝั่งตะวันตกชัดเจนว่า นี่คือการทดสอบเชิงยุทธศาสตร์ที่จงใจจากรัสเซีย
ก็เป็นการตอกย้ำภาพความตึงเครียดที่ยังคงมีอยู่ระหว่างรัสเซียกับ NATO อย่างชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็ชี้ให้เห็นว่าภูมิภาคบอลติกเนี่ยยังคงเป็นจุดที่เปราะบาง แล้วก็เป็นจุดศูนย์รวมความสนใจการเผชิญหน้าทางยุทธศาสตร์ในยุโรปอยู่ เหตุการณ์นี้ก็เหมือนเป็นบททดสอบจริง ๆ เลยนะคะ ทั้งความสามัคคี ความมุ่งมั่น แล้วก็ประสิทธิภาพในการตอบสนองของ NATO ในสถานการณ์จริงที่มันเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝัน
ครับผม และนั่นก็อาจจะนำไปสู่คำถามสำคัญที่เราอาจจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันต่อนะครับ
ค่ะ
คือนอกเหนือจากการทดสอบกลไกการตอบสนองทางทหาร หรือการส่งสัญญาณทางการเมืองที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย การกระทำของรัสเซียครั้งนี้ โดยเฉพาะการเลือกใช้วิธีการหรือระยะเวลาที่มันเฉพาะเจาะจงแบบนี้ มันอาจจะกำลังส่งสารอะไรที่ลึกไปกว่านั้นหรือเปล่า อาจจะเป็นสารเกี่ยวกับความตั้งใจจริง ๆ หรือขีดจำกัดที่แท้จริงของรัสเซียในภูมิภาคนี้ ในสถานการณ์ปัจจุบันเมื่อมองในภาพใหญ่ของภูมิรัฐศาสตร์โลก
อืม น่าคิดค่ะ
แล้วถ้าหากว่านี่คือบททดสอบครั้งหนึ่ง อะไรล่ะครับที่อาจจะเป็นบททดสอบครั้งต่อไปที่ NATO และประเทศในภูมิภาคนี้ต้องเตรียมรับมือ ต้องเตรียมรับมือ